หมูกรอบหลบไป เมนูใหม่ กำลังจะเกิด ครัวข่อยเองมาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูแปลกๆใหม่ๆกินครับผมวันนี้ เมนูกับแกล้มครับผม วันนี้ขอเสนอเมนู ตีนไก่ทอดกรอบครับผม เดี๋ยวไปเริ่มวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม ครับ นำตีนไก่เข้าไปต้ม สักประมาณห้านาทีครับผม สูตรคล้ายๆกับหมูกรอบ ปกติบ้านเฮานี่แหละครับผม ต้มแล้วก็เอาเป็นล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็เอามา โรยเกลือครับพี่น้อง ขยำขยำขยำโรยเกลือให้เข้ากันครับผม สูตรแบบหมูกรอบนั่นแหละครับ แต่ว่าเราบ่ได้จิ้ม หนังแบบหมูกรอบซื่อๆครับผม โรยเกลือแล้วก็ จะแช่ด้วยน้ำส้มสายชูครับผม แช่ไปประมาณห้านาทีครับผม เทน้ำส้มสายชูลงไปก็ขยำขยำครับผม อันนี้เป็นเมนูทดลองเฮ็ดครับ ทดลองเฮ็ดครั้งแรกเลยครับพี่น้อง คอยเบิ่งรับชมเบิ่งว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบใดพี่น้อง นี่ครับ แช่ไปห้านาทีแล้วก็ นำไปตากแดดครับ แดดดีๆเฮ็ด ตากไว้จัก ห้าหกชั่วโมงเลยเด้อพี่น้องให้มันแห้งดีๆเลยครับผม แดดดีๆครับช่วงนี้ เหมาะแก่การตากครับผม นี่ครับ ตากได้แล้ว สีสันของตีนไก่เขาจะได้ประมาณแบบนี้ แล้วมาทอดครับ จะทอดสองรอบครับพี่น้อง ทอดสองรอบ นี่ รอบแรกก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ หนังไก่มันเริ่มพุๆพองๆขึ้นมา ก็ไปพักไปก่อนครับ พักให้มันเย็นสนิทเลยครับพี่น้อง นี่ แล้วค่อยเอามานำมาทอดอีกรอบนึงครับผม นี่ครับ นี่ครับพอเย็นสนิทแล้วก็ น้ำมันร้อนเลยครับตอนนี้เอาลงไปเลยครับผม นี่ ทอดลงไป หนังเริ่ม ฟูเริ่มพองมาแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ประมาณนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ตีนไก่ ทอดกรอบครับผม นี่ ไปครับไปจัดจานเดี๋ยวไปลองซิมมึงครับพี่น้อง กับแกล้ม ชั้นเลิศเลยครับผม เป็นเมนูทดลองครับมื้อนี้ครับผม นี่ครับฟังเสียงครับผม กรอบแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ เสียงแบบนี้ ไปครับผม